Push past all the pain that you're going through. It won't last if you move how you
เรามีไลฟ์กันทุกวันนะครับผมเวลาสี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ใครที่จะเล่นด้วยก็สามารถแจมได้ด้วยนะครับ อย่าลืมด้วยนะครับผมกดติดตามใน TikTok ไว้นะครับ มือใหม่หัดไลฟ์สด ได้เวลา
ยินดีต้อนรับสู่
เวลา
อาร์ โอ วี
เวลาประมาณสามสี่วันแล้ว
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
I'ma keep myself on track, keep my head up, staying strong. Always moving on, feel I don't belong, tell my thoughts to
สวัสดีครับ
no regrets, live with every breath. See my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your teens,
อยู่คนเดียว
seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline.
สวัสดีคนดูสามคนด้วยนะครับผม
กำลังไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันถือ เอส คิว มาด้วยว่ะ อย่าลืม อย่าลืมส่งช่อไอ้ดอกไม้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์ทุกวันนะครับผม
Show you where it's at, yeah, how you can get it back.
จับเลยจับ
You have defeated an enemy.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม ไปข้างบนนะ น่าจะบน น่าจะมาบนกับกูอะ มายังไม่อันตินะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจม
ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์ทุกวันนะครับ
Wake up in the morning ก็ไม่มีเธอที่จะ call อาจวันนี้เธอก็คงไม่มองเธอไม่อยาก call me ฉันยังจำมันได้ตอน
มาตีแล้วมาตีแล้ว
ที่แล้วแจ็คมา ใจว่าฉัน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เธอจะรักกับใครไม่อยากจะถาม
ม้าน่าจะอยู่อีกห้าสิบวิมั้งตอนนี้เหลือสามสิบวิของอันติแล้วนะ ของม้านะ
แนวป้องกันศัตรูหาย
เพราะมันคูลดาวน์ไกลมากอันติม้า
ส่งออกไป
You have defeated an
เกือบตาย เกือบตาย สวัสดีครับสวัสดีครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ไปอยู่บนไปอยู่บน ไปยังไม่อันตินะ
enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มึงเอามังกรเลยไอ้ใบใบมาเอาดาร์กกับหมาเออดูอ่ะ ม้าน่าจะไปเอาดาร์กกับใบ
Your team has destroyed a tower.
ยังไม่ยังไม่เอาดาร์กยังไม่เอาดาร์กว่าอีกสักพักน่าจะเอาดาร์กแล้ว โอเค อยู่ดาร์ก มามายังไม่ตีนะมายังไม่ตี
รวมตัว
โอเคโอเค ม้าอยู่ไหนโอเห็นแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใบอยู่บน ใบอยู่บนนะใบอยู่บน ใบกับไอ้ม้ายังไม่ติ
บอกฉัน ไม่จะ ไปบอก ไม่ต้องไปบอก
สวัสดีครับคุณดูสามคนด้วยนะครับ
ป้อม
เหลือสองคนแล้ว
ถูกโจมตี
เธอไม่เคยได้ถึงฉัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
น่าจะเอาดาร์กอะ ไม่รู้อะ ม้าน่าน่าจะลงล่าง ไม่รู้นะ อยู่บนอยู่บนอยู่อยู่บนอยู่
เขา จะเลิกเคียง
สวัสดีครับ คนดูห้าคนด้วยนะครับ คอมเมนต์กันได้นะ หืม ไม่น่าทัน
An enemy has been defeated.
อุ้ยหืมบุดวิด บุดวิดบุดวิดจะ ตายตาย เยี่ยมเมื่อกี้แม่งหงุดหงิดมากเลยเฮีย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แม่งกูเกือบตาย สวัสดีครับคุณดูสี่คนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
มาอันติแล้วนะ ยุ้ยยุ้ยน่าจะอันติ ตาย ตาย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  ตาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ่ออารามยังไม่อันติมั้งดูทรงอ่ะ ตาย
Double kill.
มังกรเลยไหม เชียร์บนเชียร์บนมาแล้วมามังกรกู
Your team has destroyed a tower.
สวัสดีคนดูสี่คนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผมที่สำคัญที่สุด ชื่อช่อง Bigmass และไปกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามจะเป็นจะขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนที่เข้ามาใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
Tower.
I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always they can fucking break me. They're better off
ไอ้กูไม่ออกตัดเลือดนะ เพราะว่ากูจะออก damage ล้วนไปเลย ไอ้กูไม่ออกตัดเลือดนะ
An ally has been defeated.
มา โอ้โห เฮ้ยเอาดาวดีกว่าเอาดาวดีกว่าเชื่อกู
Dark Slayer ยังไม่เกิด
หมดหมดจะตาย
Dominating. An enemy has been defeated. Dominating.
ตาย
Double kill.
เฮ้ยนาคอสไม่ตายเลยว่ะ ไหลด้วยนะครับ กด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลวงหัวใจมารัวๆหัวใจ คอมเมนต์กันได้นะครับ สวัสดีครับ ไอยาศูนย์สี่ไอยาเล่นไม่เป็นนั่นน่ะฝั่งนั้นอ่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เคลียร์กลาง เคลียร์กลางเลยไอ้เคลียร์ สวัสดีครับ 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 ถอยนะถอยนะ มันจับแล้ว ตาย
Legendary. Legendary.
Double kill.
มามาอันติแล้วหมาตายแล้วอารัมก็ตายใบก็ตายเหลือสองตัวจะมีไฮยากับยูเอะ
Your team
ไฮไฮยายังไม่อันติ
tower.
ไฮยากับยูเอะยังไม่อันติสวัสดีครับอย่าลืมกดหัวใจมันด้วยนะครับสวัสดีครับก็ดูหกคนเกมเมอร์เหรอวะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ตายไม่แน่นะควากูเรียบร้อยชนะสวัสดีครับคนดูหกคนด้วยนะครับแล้วคนที่จะเล่นAllainนะครับผมผมเล่นให้ดูแล้วนะสองตาแล้วนะมันชนะเพราะใครเพราะผม